กำนันนะครับท่านนายกท่านรองนายกนะฮะได้ดูแลพื้นที่รับผิดชอบในเขตตำบลบ้านธาตุนะครับเรือตำบลบ้านขามครับบ้านธาตุหันเท่าของเฮานะครับพี่น้องจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับทุกหมู่บ้านเดินศิลปิตาเทราชมีบุญวาสนาได้รับความเมตตาจากพี่น้องบ้านธาตุหันเท่า พี่น้องชาวตำบลบ้านขามให้โอกาสชาวคณะได้มีนะครับบุญวาสนามาเฉลิมฉลองสมโภชขอบคุณกำลังใจพี่น้องอดตะลับขับตะนอนนะครับมาปูเสื้อปูสาดล่อทะเบิงทะปิดกำลังใจนะครับรัตนศิลปิตาเทราได้คำขึ้นมือนี้ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายร้านค้าทุกๆร้านนะครับที่ได้มาทำมาหาอยู่หากินมาเสริมประดับได้งานและก็มาบริการพี่น้องป้องไปของเฮานะครับบ่ต้องย่านหิวบ่ต้องย่าน อึดอยากนะครับว่าจะมีเงินซื้อเลือกอยู่เลือกกินหลายอย่างหลายแนวนะครับสมเป็นงานบุญอีหลีครับอีหยังกับมาตุมมาโฮมอยู่นี่เมื่อพ่อค้าแม่ขายนะครับเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับมักแนวใดอยากแนวใด นะครับเลือกซื้อได้ตามอัธยาศัยเพราะว่าคณะพ่อค้าแม่ขายก็มาบริการพี่น้องในงานบุญงานกุศลนี่ล่ะนะฮะได้บุญน้ำกันพ่อนะครับแล้วก็เป็นการนะครับร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็เป็นการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่นให้มีการนะครับจับจ่ายใส่ซอยนะครับเออนี่ก็เป็นถือว่าได้บุญได้กุศลพอในโอกาสที่พี่น้องได้มาเอาบุญที่วัดบ้านธาตุหานเท่าของเฮาได้เจริญหูเจริญตาค่ะได้เบิ่งได้ชมมหาหมอลำที่ศรัทธานำใจพ่อแม่พี่น้องบ้านธาตุหานเท่าจัดสรรให้กับรัตนสิตาเทรา เจริญหูเจริญตาได้เจริญจิตเจริญใจ ได้สัพไพ่ในได้ทำบุญกินทาน นะครับในพระศาสนา ยึดมั่นในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่เคารพกราบไหว้บูชา นะครับคือยังประเพณีบรรทัดหันเท่าเพิ่นปฏิบัติกันมานะครับถึงว่าละเห็นบุญประจำปีเพิ่นกันนะครับน้อมชีวิตจิตใจทำบุญนะครับเป็นบุญเป็นงานให้พี่น้องได้มาเอาบุญร่วมกัน นะครับนี่เป็นการสืบพระพุทธศาสนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรม นะครับหมอลำกับพ้อยนะครับได้มีโอกาสได้มาทำการแสดงนะฮะเออได้ทำมาหากินเสริมสุขนะครับประเพณีวัฒนธรรม นะฮะให้อยู่คู่กับพี่น้องชาวพุทธอยู่กับบ้านกับเมืองของเฮาขอบคุณขอบคุณสายท่านนำใจพี่น้องบ้านถาดหันเท่าและพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับเออเมื่อคืนนี่ก็อยู่ไกลอยู่ไกลแต่ก็มาหอดมาถึงพี่น้อง ตามนะฮะเวลากำหนด